สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กไก่ฉีกลูกชิ้นนะคะ เป็น ก๋วยเตี๋ยวมังสวิรัตินะคะ เป็นมังสวิรัติเนาะ อันนี้นะคะ เส้นเล็กเนาะพี่อ้อยก็จะซื้อไว้แบบนี้นะคะ เส้นถุงนี้มีน้ำหนัก1 กิโลนะคะ จะใช้เส้นเล็กเนาะแล้วก็ ตัวก๋วยเตี๋ยววันนี้จะไม่ใช้ถั่วงอกนะคะใช้เป็นกะหล่ำนะคะกะหล่ำปลีหรือกะหล่ำ หัวที่ เอาไปตุ๋นเอามาต้มนะเนาะ ออกไปตลาดยากค่ะ ซื้อมาเราก็ซื้อมาได้ไม่เยอะเนาะมันจะเก็บไว้ได้ไม่นานเพราะว่าพวกถั่วงอกเก็บไว้นานมันก็เน่าใช่ไหม กะหล่ำเนี่ยเก็บได้นานที่สุด ก็จะใช้เป็นกะหล่ำนะคะ ลวกกะหล่ำเนาะ ก็จะลวกเส้นนะคะ ใส่แค่พอเราทานนะคะทานแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นเนาะ เยอะเกินไปทานไม่หมดทิ้ง แต่พี่อ้อยไม่เคยทิ้งนะคะของ ทานไม่หมด ก็จะเก็บไว้อีกมื้อนึง บางทีพี่อ้อยทำกับข้าวเป็นพวกข้าวผัดเป็นพวกอะไรจะเห็นพี่อ้อยทำจานใหญ่ๆบางทีพี่อ้อยทาน2 มื้อเนาะ เส้นนี้จะลวกง่ายนะคะเส้นตัวนี้จะลวกง่าย พอน้ำเดือดเขาก็นิ่มแล้วค่ะ แป๊บนึงนะคะ พี่อ้อยต้องเทิร์นเพราะว่า ตัวเตาเขาจะเตี้ยเนาะ ใส่น้ำมันนะคะน้ำมัน แล้วแต่ชอบนะคะชอบใส่น้ำมันเยอะก็ตามชอบเนาะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่บางคนไม่ทานเลยเนาะอย่างที่บ้านลูกชายจะไม่ทานพี่อ้อยใช้ซอสปรุงรสฝาเหลืองนะคะ จะใช้แทนซีอิ๊วเนาะเพราะถ้าเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวแห้งพี่อ้อยจะใช้เป็นซอสฝาเหลืองอย่างเดียว ก็คลุกให้เขาให้น้ำมันนะคะ เข้าตามเส้นเนาะเขาจะได้ไม่เกาะเส้นจะได้ไม่เกาะกัน บางคนไม่รู้ก็ทำขึ้นมาลวกๆๆใส่กระมังไว้หรือใส่ชามไว้รอหลายๆคนลงมาทานแล้วก็ค่อยมาใส่ น้ำมันทีหลังคือเส้นเขาจะเกาะกันนะคะเราต้องคลุกเขาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวก่อนเนาะ เพื่อเส้นเขาจะได้ไม่เกาะกัน ตัวเครื่องทั้งหมดนะคะพี่อ้อยก็จะมี อันนี้นะคะจะโรยตัว ตังไฉนิดนึงเนาะ โรยตังไฉนิดนึงเพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง แล้วก็เครื่องที่จะใส่นะคะก็จะมี ถั่วป่นนะคะถั่วป่น ต้นหอมกับขึ่นช่ายนะคะแล้วก็มะนาวนะคะอันนี้จะเป็นไก่ฉีกกับลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นตัวนี้ เป็นลูกชิ้นสาหร่ายนะคะเป็นลูกชิ้นสาหร่ายเนาะจะเห็นว่าพี่อ้อยใช้เป็นลูกชิ้นหลากหลายนะคะที่เอามาทำคลิปเนาะก็จะมีลูกชิ้นสาหร่ายลูกชิ้นขาเห็ดลูกชิ้นเห็ดหอมแล้วก็จะเป็น ลูกชิ้นพริกไทยดำนะคะก็แล้วแต่ว่า เบื่อตัวไหนก็ไปหาอีกตัวหนึ่งไปเอาสั่งไปซื้ออีกตัวหนึ่งมานะคะ ตัวนี้จะซื้อได้ที่ร้านอาหารเจนะคะร้านที่เขาขายอาหารเจเนาะ แต่ถ้าเป็นตลาดอตก. ก็ไปร้านปฐมอโศกนะคะ ปฐมอโศกจะมีนะคะ แต่ถ้าแถวไหนมีร้านอาหารเจก็ลองถามเขานะคะเพราะบางทีเขาก็อาจจะ มีซื้อเอามาเผื่อขายนะคะเผื่อ แบ่งขาย ใส่มะนาวนะคะ ตามเดิมก็คือจะมีพริกป่น ตาลทรายค่ะ เครื่องปรุงปกติทั่วไปตามบ้านนะคะที่จะ ไม่พี่อ้อยไม่รู้นะว่าที่อื่นจะเหมือนพี่อ้อยหรือเปล่าเนาะที่บ้านพี่อ้อยจะเตรียมไว้ทุกอย่างนะคะคือทุกอย่างเราต้องมีเนาะ พี่อ้อยใส่พริกไทยดำนิดนึงนะคะ ที่บ้านน้ำตาลทรายจะใส่ไว้แบบนี้นะคะ เป็นขวดโหลเลยเนาะแล้วก็กระเทียมเจียวก็จะเจียวเอาไว้แบบนี้เลย พอหมดปุ๊บพี่อ้อยก็จะทำใหม่ กระเทียมเจียวอันนี้เป็นของกระเทียมตัวนี้นะคะ ที่พี่อ้อยใช้นี่เป็นกระเทียมของน้องไหมเนาะ น้องไหมยายไหมชุมแพนะคะ ที่น้องส่งมาให้พี่อ้อยเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกเครื่องดองนะคะ พี่อ้อยก็จะใช้แบบนี้ พี่อ้อยจะทำไว้เลยนะ อันนี้เป็นพริกดองปั่นนะคะ ลูกชายไม่ทานตัวนี้นะคะ ลูกชายพี่อ้อยสองคนก็คนเล็กไม่ทานตัวนี้เนาะ คนเล็กจะทานแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ทานพริกหั่น ก็ในบ้านจะทานไม่เหมือนกันแต่ละคน เพราะว่าเขาบอกว่าเขาทานพริกน้ำส้มไม่ได้ <laughs> คือท้องก็จะเสียพริกป่นเนี่ยพี่อ้อยจะคั่วเองหมดแล้วก็คั่วใหม่ ค่ะ ก็ตามนั้นค่ะ <laughs> ตามนั้นตามไหน นะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวมังสวิรัติเส้นเล็กแห้งนะคะ เส้นเล็กแห้งมังสวิรัตินะคะ ลูกชิ้นไก่ฉีกนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ก็พี่อ้อยก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ พี่ๆน้องๆที่เข้ามา ดูคลิปนะคะ แล้วก็เข้ามาติดตามนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็สัญญาว่าพี่อ้อยก็จะทำคลิป ทำช่อง จนกว่าจะสิ้นลมนะคะ จนกว่าวันสุดท้ายของพี่อ้อยจะมาถึงเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ